เดี๋ยวให้เบิ่งว่าหนาส่ำใดเนาะ หนาหนาเนาะ ต้นไม้ต้นไร่หญ้าก็หลายหญ้าก็หนาต้นตะกบก็ขึ้นเนาะจ้ะ นี่วิธีกำจัดหญ้าเฮาเนาะจ้ะก็คือ แบบนี้เลยเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งว่าโรตารี่ปั่นแบบใดเนาะ จากหกหก <laughs> จากหกหก บ่เห็น นี่ให้เบิ่งโรตารี่ปั่นเออ นี่เนาะ ดินจะดอนออกมาแบบนี้เลยเนาะ ดินจะดอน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 ออกมาแบบนี้เนี่ยเห็นบ่ก็จะเห็นเป็นร่องเนาะ หญ้าที่มันหนาๆเมื่อกี้นี่ก็ หายไปแล้วเนาะนี่ หญ้าหลายหลายเนาะจ้ะเฮามีวิธีกำจัดเนาะจ้ะหม้องนี้จะเป็นหม้องที่เฮาปลูกพริกมะนีขาวเนาะและแล้วก็กำจัดหญ้าเสร็จเนาะจ้ะนี่ จ้าทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้มาเบิ่งพริกมะนีขาว ที่เฮาจะปลูกปีนี้เนาะต้นกล้าพริกเฮาก็ เพิ่งได้สองใบจริงเนาะ กำลังจะโตเนาะก่อนที่เฮาจะ ปลูกของปีนี้เดี๋ยวไปเบิ่งปีที่แล้วเนาะจ้ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ กำลังเตรียมพื้นที่ปลูกอยู่เนาะ อันนี้คือมะนีขาวเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่ง มองที่เฮาปลูกปีที่แล้ว แต่ว่ามองนี้แหละเนาะมองเก่านี่แหละเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาให้เบิ่งตั้งแต่ที่แรกเลยเนาะจ้ะมองนี้มองสวนทุเรียนเนาะจ้ะด้านแรกเฮาก็เสียบปลั๊กเนาะจ้ะเพราะว่าเฮาใช้ระบบน้ำหยดเนาะน้ำก็จะมาเป็นใส่ใส่ระบบน้ำหยดนั่นเองเนาะมาปลูกอยู่ช่วงไอ้ก่อนสิงหาเดือนหยังน้อ สิงหากรกฎาเนาะกรกฎาสิงหาเนาะปลายสิปลายกรกฎาสิงหานี่แหละเนาะจ้ะเฮาเริ่มปลูกเนาะจ้านี่มองนี้เลยเนาะถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่าไอ้สวนพริกสวนนี้ เฮาปลูกวันที่ใดแล้วก็เก็บมื้อใดเนาะจ้ะอันนี้เฮาเอาภาพรวมๆมาให้เบิ่งเนาะจ้ะว่า ของปีที่แล้วเฮาก็ปลูกเนาะปีนี้เฮาปลูกมันจะเป็นแนวใดสำหรับเฮาปลูกหม้องเก่าเนาะอันนี้ปลูกได้สิบมื้อแล้วเนาะสิบมื้อจะลำต้นประมาณนี้เนาะจ้ะสำหรับหม้องนี้เนาะให้เบิ่งคร่าวๆเนาะเนี่ยเฮาก็จะปลูกซ้ำอยู่หม้องเก่าเนาะจ้ะบ่ได้ไปทางใดสำหรับพริกมะนีขาวเนาะจะอยู่สวนนี้ อันนี้จะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ วันเนาะ นี่ก็กำลังงามเนาะจ้ะช่วงปีที่แล้วถึงฝนจะตกดุเนาะฝนตกบ่อยนั่นเองเนาะแต่ก็ยังงามยัง ไอ้ให้เราได้เก็บขายทันเวลาอยู่เนาะอันนี้เดือนหนึ่งแล้วเนาะก็เริ่มติดหมากน้อยหมากงามมันเนาะจ้ะ สำหรับพริกมะนีขาวน่ะปลูกแค่เดือนหนึ่งเผลอๆเนาะจ้ะปลูกยังบ่เสร็จไอ้ต้นที่ปลูกก่อนก็คือเป็นดอกแล้วเนาะจ้ะ ช่วงที่มันได้ยี่สิบมื้อเราใส่ปุ๋ยสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนาะจ้ะพอมันอายุได้สามสิบวันเราก็ จะเริ่มให้ปุ๋ย อันนี้จะสี่สิบสี่มื้อแล้วเนาะจ้ะแต่ช่วงที่สามสิบวันเราจะให้ปุ๋ยอยู่สูตรไอ้สิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดเนาะจ้ะหลังจากให้ปุ๋ยแล้วก็ สี่สิบสี่วันก็เริ่มติดหมากแบบนี้เนาะถ้าสี่สิบสี่วันก็ เริ่มเก็บหมากงามไปขายเนาะต้นละหน่วยสองหน่วยก็หลายต้นก็หลายหน่วยเนาะก็อยู่ราคาแปดสิบบาทเนาะจ้ะช่วงนี้เนาะจ้ะ ช่วงเดือนกันยาตุลาเนาะจ้ะ พริกที่ออกช่วงนี้เนาะ ไอ้ในหลุมนี้เนาะ อันนี้จะอยู่ประมาณหกสิบวันเนาะจ้ะ เราจะเก็บเองขายเองเนาะจ้ะ บ่ได้จ้างคนเนาะ เพราะว่าเรามีแม่ค้ามาเก็บเองเนาะจ้ะ ก็เลย ไอ้บ่ได้จ้างคน เพราะว่าเก็บได้เร็วอยู่เนาะ มันดกเนาะจ้ะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งก็ มีแม่ค้าตลาดแลงมาเก็บเอาก็สองสามเจ้าเนาะจ้ะ แล้วก็เราก็เก็บไปส่งให้ อั่น คนกลางอีกเนาะ มื้อละสามสี่ห้าถุงนี่แหละเนาะ เก็บเล่นๆไปเนาะจ้ะ หน่วยใหญ่เก็บง่ายเนาะจ้ะ อันนี้คือพริกมณีขาวสไตล์คนสวนมักปลูกเนาะ ถึงมันจะจะปลูกช่วงไอ้นี่เนาะ กรกฎาถึงสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ย ก่อนปีใหม่พริกพันธุ์นี้จะราคาแพงเนาะ แต่ว่าหลังจากนั้นนะคนที่เขา เกี่ยวข้าวเสร็จเขาก็จะหันมาปลูกพริกเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะจ้ะ คนปลูกหลายพริกก็จะราคาถูกเนาะ แต่ก็บ่เป็นปัญหาสำหรับเราเนาะจ้ะ เพราะว่าเราจะเอาอยู่ประมาณ สามสี่ เดือนนี่แหละเงินเนาะ เราก็จะได้อยู่วันวันหนึ่งเนาะ เก็บอยู่สวนนี้ก็จะได้อยู่มื้อละ สามพัน กว่าเนาะจ้ะ สำหรับสไตล์คนสวน เก็บเองเนาะ บ่ได้จ้างคนเนาะจ้ะ เบิ่งพริกเราก็ดกดกเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเนาะ เป็นวิดีโอก็ สามารถย้อนกลับไปเบิ่งได้เนาะ มื้อนี้เรา แคปมาให้เบิ่งเป็นรูปภาพพริกเฉยๆเนาะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจถ้าว่าไอ้เขตใดมักกินพริกพันธุ์นี้ก็มาปลูกไปนำกันเนาะจ้ะ ถือว่าพริกพันธุ์นี้สำหรับสไตล์คนสวนมักปลูกที่สุดเนาะ ไอ้เราก็จะปลูกอยู่ ช่วงนี้แหละ แล้วก็หลังจากปีใหม่ไปแล้วพันธุ์นี้ก็จะบ่เป็นราคา เพราะว่าคนหันมาปลูกหลายเนาะจ้ะ เราก็ จะบ่ปลูกแล้วเราก็จะทิ้งไปสำหรับพันธุ์นี้เนาะ แล้วก็เราก็มีพริกฮอตพร้อมเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามเราก็จะรู้ว่าเรามีทั้งพริกมณีขาว มีทั้งพริกฮอต มีทั้งพริกกะเหรี่ยงผลยาวเนาะจ้ะ เราก็มีหลายสวนเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เนาะ แล้งเมื่อกี้นี้เรา ปลูกพริก พริกยอดสน พริกตากแห้งหน้าแล้งเนาะจ้ะ เฮ็ดให้เราไอ้บ่มีเวลาดูแลพวกนี้กับพริกพันธุ์นี้ก็ราคาถูกไปแล้วเนาะ สำหรับไอ้มณีขาวเนาะ คนปลูกหลายเนาะ คนปลูกหลายเราก็เลยบ่ได้สนใจ แล้วก็ทิ้งไป ราคามันลงมาเหลือกิโลละยี่สิบหรือ หรือว่ายี่สิบห้าบาทเนี่ย ถึงสิดกส่ำใดเราก็บ่เก็บเนาะ เราก็ทิ้งไปเนาะจ้ะ สำหรับอยู่สวนที่มีต้นทุเรียนนี่ก็ ก็คร่าวๆเนาะ เฉพาะหม้องนี้อยู่ประมาณงานหนึ่งก็ได้เงินอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่นนี่แหละเนาะจ้ะ พันต้นเนาะจ้ะ นี่อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศของแม่ค้าตลาดแลงเพิ่นมาเก็บเอาเองเนาะจ้ะ เพิ่นจะมาเก็บเอาเองมื้อละห้าโลถึงสิบโลเนาะ สองคนก็ได้สิบโลแล้วเนาะจ้ะ สำหรับคนที่ปลูกพริกหลายเนาะ หลายสายพันธุ์หลายยี่ห้อ แม่ค้าจะวิ่งเข้ามาหาเราเองเนาะ บ่แม่นว่าจะมีอยู่พันธุ์เดียวเนาะ ถ้ามีอยู่พันธุ์เดียวคือจั่งช่วงนี้เนาะ เราขายอยู่พริกแห้งยอดสนเนาะ เราก็จะมีลูกค้าแค่ไอ้พริกแห้งเนาะ แต่ช่วงนี้เนาะ ช่วงที่กำลังจะเกี่ยวข้าวนี่แหละ เรามีทั้งพริกฮอตแดง ฮอตเขียว กับพริกขี้หนูขาวเนาะจ้ะ ช่วงนี้แม่ค้าจะมารุมเนาะ แม่ค้าจะเข้ามาหาเราอยู่เป็นสิบเลย แต่เราปฏิเสธไปเหลือสี่ห้าคนกะ ไอ้พริกเรากะใหญ่นำบ่ทันแล้วเนาะจ้ะ สำหรับช่วงไอ้ตั้งแต่กันยาถึงปีใหม่เนาะ ช่วงนั้นจะราคาดีแล้วก็ได้เงินกะมื้อมื้อหนึ่งกะบ่ต่ำกว่า สามพัน บาทเนาะจ้ะ สำหรับไอ้อยู่สวนเราที่เฮ็ดมะนีขาวเนาะ แต่ว่าปีนี้เพิ่งเบี้ยนิดเดียวเนาะ เบี้ยหาก็ได้สิบมื้อเนาะจ้ะ สิประมาณนี้เนาะ เบี้ยพริกบ่ทันได้ใหญ่เนาะ แต่ก็มาปั่นให้หญ้าตายก่อนเนาะจ้ะ หม้องนี้เลยเนาะ แต่ว่าหม้องหลังทางพู้นต้นทุเรียนยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ เฮ็ดหม้องนี้ก่อนเนาะจ้ะ อันนี้ยังบ่ทันได้ เฮายังบ่ทันได้ไถปั้นปลูกเนาะจ้ะ เฮามาปั้นกำจัดหญ้าเฉยๆเนาะ อันนี้คือกำจัดหญ้า มื้อเช้านี้กำจัดไปสามร่อง กะแดดออกมานิดนึงมันก็ขาวเนาะ แต่ว่ามื้อนี้ไอ้สามร่องนี้ก็เพิ่งเฮ็ดไปเมื่อกี้นี้เนาะจ้ะ นี่หญ้าหนาๆแบบนี้เฮาบ่ได้ถอนเนาะ แล้วก็บ่ได้ไถเนาะ ก็ใช้โรตารี่ปั่นอย่างเดียวเนาะจ้ะ เบิ่ง เดี๋ยวให้เบิ่งว่าหนาส่ำใดเนาะ หนาหนาเนาะ ต้นไม้ต้นไร่หญ้าก็หลาย หญ้าก็หนา ต้นตะกบก็ขึ้นเนาะจ้ะ นี่วิธีกำจัดหญ้าเฮาเนาะจ้ะ ก็คือแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งว่าโรตารี่ปั่นแบบใดเนาะ จากหกหก <laughs> จากหกหก บ่เห็น นี่ให้เบิ่งโรตารี่ปั่น เออ นี่เนาะ ดินจะดอนออกมาแบบนี้เลยเนาะ ดินจะดอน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 ออกมาแบบนี้เนี่ย เห็นบ่ ก็จะเห็นเป็นร่องเนาะ หญ้าที่มันหนาๆเมื่อกี้นี่ก็หายไปแล้วเนาะ นี่ ง่ายเนาะจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งว่าหญ้ามันถอนออกง่ายอยู่บ่เนาะจ้ะ นี่เดี๋ยวให้เบิ่งอันนี้จะเป็นหญ้าหยัง หญ้าแห้วหมูบ่ เนี่ย ออกมาแบบ เนี่ย ถ้าเว้าว่าแดดจักสองแดดเนาะ ก็ตาย บ่ตายเนาะ หญ้าอันนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ตาย แต่ว่ามันเอาออกง่ายกว่ากันเนาะจ้ะ นี่ ถ้าจะถอน ถ้าจะถอนนี่ ถ้าหนาๆแบบนี้เนาะ ถ้าจะถอนนี่ โอ้ย ถอนบ่ได้แล้วก็ต้องใช้เวลานานเนาะ เราก็เลยต้องใช้เครื่องทุ่นแรงเนาะ นี่ประมาณนี้เนาะ มองนี้เลยเนาะจ้ะ อย่าลืมกดติดตามเบิ่งเนาะว่าเราจะใส่หยังแน่เนาะ หลังจากที่เรากำจัดหญ้าโดยวิธีนี้แล้วก็บ่ได้ไถ รอบเนาะแค่ลำแค่ซ้ำที่เดิมเนาะแค่ไถแค่ปั้นที่เดิมเนาะว่าเราจะมีวิธีจัดการแบบใดเนาะกะบอกคร่าวๆเลยเนาะว่ารอบหน้าเราจะเอาขี้ไก่มาโรยหลังมันกับปูนขาวเนาะจ้ะกะเตรียมไว้เลยเนาะถ้าผู้ใดสิปลูกนำเนาะมาเบิ่งแล้วก็มาปลูกไปนำกันเนาะจ้ะสำหรับพริกมณีขาวเนาะท้องถิ่นใดมักกินเนาะแต่ส่วนมากอยู่แถวบ้านสไตล์คนสวนจะพันธุ์นี้จะขายดีแล้วก็เป็นที่ต้องการเนาะร้านก๋วยเตี๋ยวร้านก้อยร้านลาบเนาะจ้ะเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะหญ้าหนาๆอันนี้จะเป็นหญ้านี่เห็นบ่มันจะออกง่ายๆกว่ากันนี่จะออกง่ายๆกำจัดง่ายๆเนาะเนี่ย
อ่าไม่เนี่ยปั้นอีกสามสี่รอบ
สามสี่รอบ
เอาเมื่อวานดูมันไป
สาม
กระจายขึ้นระบาด
ฮะ
มันดินไปซื้อ
ยังเกาะ
ปั้นพรวนดินไว้สามรอบสี่รอบอ่าอย่า
อ๋อ ไถปั่นพรวนดินไว้เพิ่นว่านึกว่าเพิ่นว่าหยังเว้าแข่งกันกับเสียงรถเนาะจ้ะนี่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งโรตารี่ชัดๆเนาะจ้ะ
สองรอบสามรอบ
จะปั้นหลายรอบอยู่เนาะจ้ะสามรอบสี่รอบพุ่นแหละบ่แม่นว่ารอบนี้เด้อออกดอกเบิ่งหญ้าเนาะจะปั้นหลายๆรอบเนาะจ้ะบ่ได้แม่นว่าปั้นแบบนี้แล้วปลูกเลยเนาะคือเดี๋ยวถ้าถ้าว่างก็ว่าปั้นเลยว่างก็มาปั้นเลยเนาะรถเจ้าของน้ำมันก็บ่เปลืองดอกเนาะจ้ะก็จะจัดการแบบนี้พรวนดินไปเรื่อยๆเนาะเบิ่งขี้ดินออกง่ายเนาะรอบนี้ยังแตกซ้ำนี้รอบหน้าจะแตกซ้ำใดเนาะจ้ะนี่ประมาณนี้เลยเนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะใช้เวลาไม่ถึงสามสิบนาทีก็กำจัดหญ้าในระดับหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเดี๋ยวพุ่นแหละจักสองสามมื้อมาปั้นแบบนี้ไหมเนาะเพิ่นว่าเดี๋ยวอีลองหนึ่งก็เสร็จเนาะจ้ะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเอาตัวนี้ออกก่อนมาแล้วเนาะเหลืออยู่ลองหนึ่งโอ้ยเบิ่งคิดเบิ่งว่าต้นพริกตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่เนาะไอเออเดี๋ยวถอนต้นพริกและแล้วก็กำจัดหญ้าเสร็จเนาะจ้ะนี่ก็ใช้เวลาอยู่ประมาณบ่ถึงยี่สิบนาทีเนาะกะแล้วเนาะจ้ะอยู่นี่มีจักหลองเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าหลองเนาะจ้ะอยู่นี่เก้าหลองเนาะเหลืออยู่มองต้นทุเรียนพุ่นละเนาะจ้ะ